สำหรับคลิปนี้ BOO Planet จะพาไปชมบรรยากาศของวัดพระแก้วและวัดโพธิ์ยามค่ำคืนนะครับ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นบ่อยนักนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพธิ์หรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วบริเวณตั้งแต่สนามหลวงวัดพระแก้ววัดโพธิ์เนี่ยก็เลยเปิดให้เข้าชมนะครับ ก็เลยถือโอกาสเข้ามาถ่ายรูปนะครับ เอาบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ปกติวัดโพธิ์จะเปิดถึง 5:30 นนะครับ นี่ผมก็เดินเข้ามาที่ พระระเบียงซึ่งมีพระสุโขทัยเชียงแสนอยุธยานะครับมาไว้ที่รวมกันนะครับ ก็ แต่เคยเห็นนะมีคนเขามาถ่ายรูปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้ามาอย่างไงเพราะปกติก็ไม่ได้เปิดนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่ พระมหาเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์4องค์นะครับ สูง 41 เมตรเท่ากันทั้ง 4 องค์นะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์ฉายขึ้นไปนะครับ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้ในยามค่ำคืนนะครับ หลายท่านคงทราบนะครับ วัดโพธิ์นี่เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 นะครับ แล้วก็มีการ บูรณะครั้งใหญ่เนี่ยสมัยรัชกาลที่ 3 ด้านหน้านี้ก็จะเป็นพระมณฑปนะครับ ยอดมงกุฎประดับกระเบื้องสวยงาม วิหารพระนอนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหอระฆัง ซึ่งสร้างสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ หอระฆังมี 2 อันนะ อีกด้านหนึ่ง ตรงศาลาการประเรียนเนี่ยสร้างสมัยรัชกาลที่ 1 อันนี้มีป้าย Welcome to วัด โพธิ์ด้วยนะครับ ตุ๊กตาหินรูปฝรั่ง หรือว่ารูป งิ้วนะฮะนักรบจีน ซึ่งนำเข้ามาสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ หน้าบันพระอุโบสถก็มีลายดอกไม้นะครับ อิทธิพลแบบจีนในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ ก็สำหรับที่วัดโพธิ์ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาถ่ายรูปนะครับ แต่จริงๆก็มีความสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไป ที่ ถนนมหาชัยนะครับ เดินตรงขึ้นไปหน่อยด้านข้างนี่ก็จะเป็นกำแพงของพระบรมมหาราชวังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนท้ายวัง นะครับ ก็ถนนมหาชัยนี่ก็ปิดการจราจรนะ และด้านข้างนี่ก็จะมี บูธ ขององค์กรห้างร้านต่างๆ ตึก โคโลเนียลนะฮะ กรมรักษาดินแดนหรือว่ารด.นะครับ ใครเรียนรด.ก็รู้จักดีสวยงามทีเดียวนะครับ ยามค่ำคืน ซ้ายมือก็จะเป็นกำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับ ขวามือก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ก็มีการออกร้านของหน่วยงานต่างๆ บริษัทต่างๆ ด้านในก็จะเป็นวังสราญรมย์นะครับ เราก็จะเห็นพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทนะครับ ที่มีระเบียงยื่นออกมา แล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินตรงไปทางซ้ายมือก็จะเป็นประตูสวัสดิโสภานะครับ ที่ ตรง วัดพระแก้วที่เข้าไปเป็นปราสาทพระเทพบิดร ซึ่ง ประตูนี้ก็มักจะเปิดให้คนไทยเข้าไปนะครับในวันสำคัญต่างๆถ้าเป็นต่างชาติต้องเข้าทางถนนหน้าพระลานทางด้านนู้นนะครับ ก็ มี ประชาชนมา มากมายผมก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับมีทั้งกิจการหน่วยงานต่างๆก็ของกินก็มีด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปถึง ขวามือนี่ก็จะเป็น กระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งเป็นตึก โคโลเนียนสีเหลืองนะครับสวยงามทีเดียวซึ่ง ก็เคยพามาถ่ายรูปนะตอนกลางวันนะครับนี่นะครับเป็นนีโอปาลาเดียนนะครับสวยงามทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวทางซ้ายมือพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็จะเป็นประตูสวัสดิโสภาก็เข้าไปก็เป็นปราสาทพระเทพบิดรซึ่งวันนี้ที่ผมไปถ่ายทำเป็นวันที่5ธันวาคมนะครับก็ ปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยก็เปิดให้เข้าไป ถวายบังคม พระบรมสาธิสลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลก่อนๆของ ราชวงศ์จักรีนะครับนี่เข้ามาที่วัดพระแก้วแล้วเขาก็มี ธูปเทียนแบบไร้ควันนะครับให้จุดนะครับสักการะพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปที่ปราสาทพระเทพบิดรนะครับตรงด้านหน้าของปราสาทพระเทพบิดรก็ เป็นมุมที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากทีเดียวตรงนี้นะครับก็อาจจะถ่ายรูปได้ไม่สวยงามนักนะครับก็ด้านข้างก็เป็นพระอุโบสถนะครับเจ้าหน้าที่เขาประกาศว่าปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยปีหนึ่งก็เปิดแค่9ครั้งนะครับก็วันนี้ก็ วันที่5ธันวาคมแล้วครั้งต่อไปก็จะเป็นนู่นเลยนะครับช่วง เดือน เมษายนนะครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับอาจจะรีบรีบถ่ายหน่อยนะครับเพราะคนเยอะนะครับจะหามุมสวยๆ บางจุดเขาก็กั้นนะครับก็บางทีจุดที่มีตัวสัตว์หิมพานต์กินนรผมจะถ่ายมุมเนี้ยประจำนะครับก็ลงไป ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีนี่ครับพระสุวรรณเจดีย์นะครับที่มียักษ์แบกกระบี่แบกกระบี่ก็คือลิงนะครับแยกออกไหมครับอันไหนลิงอันไหนยักษ์ นะครับลิงเขางานใหญ่เขาอาจจะแต่งตัวหล่อหน่อยนะครับมีใส่หมวกด้วยพิธีกวนเกษียรสมุทรนะครับแต่จริงๆหน้าไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าดูไม่ออกก็ดูที่ยักษ์เขาจะใส่รองเท้านะครับถ้าเป็นเท้าเปล่าก็เป็นกระบี่หรือว่าลิงนั่นเอง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับวัดพระแก้วมรกตซึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพธิ์นะครับซึ่ง BOO Planet นะครับเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก่อนจากกันเช่นเดิมนะครับใครยังไม่กด Subscribe ก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์จะขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ